จริงๆมันน่าแปลกใจนะครับทั้งๆที่คนที่เป็นผู้ประกันตนเนี่ยต้องจ่ายเงินทุกเดือนนะครับแต่คนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายอะไรแน่นอนว่าผู้ประกันตนที่ต้องจ่ายทุกเดือนนอกจากสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องการชดเชยการว่างงานต่างๆแต่ว่าสิทธิ์บัตรทองก็จะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างเดียวแต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงสิทธิ์การรักษาพยาบาลในส่วนของสิทธิประกันสังคมอันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่ามันด้อยกว่าสิทธิ์บัตรทองซึ่งจะด้อยกว่ายังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาชำแหละดูแต่ละอย่างเลยนะครับว่าบัตรทองมีอะไรและประกันสังคมมีอะไรแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับเมื่อเร็วนี้ก็เพิ่งจะมีดราม่าเกี่ยวกับคนไข้นะครับไปรักษากับคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยตรวจไม่ถึงนาทีแล้วก็คนไข้ก็คือตรวจเสร็จแล้วหรือคนไข้บางคนเล่าว่าคุณหมอยังไม่ทันจะใส่หูฟังจะตรวจเลยเนี่ยคนก็เสร็จแล้วนะครับตรวจเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้มันทำให้ผู้ประกันสังคมผู้ประกันตนเนี่ยเริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเงินตัวเองก็จ่ายไปทุกเดือนนะครับแต่ทำไมสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลมันถึงไม่ดีเลยนะครับเราก็เลยไปคุยเรื่องนี้กับตัวแทนผู้ประกันตนท่านหนึ่งนะครับเป็นคนอยู่ในวัยแรงงานผู้ประกันตนคนนี้เมื่อก่อนก็อยู่มาตรา 33 นะครับเป็นพนักงานเงินเดือนแต่ว่าตอนนี้ลาออกมาแต่ว่ายังจ่ายเงินเข้าประกันสังคมอยู่ก็จะกลายเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะครับพยายามที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่กว่าได้เจอหมอเนี่ยมันช้าเหลือเกินคิวล่าสุดนัดไปนู่นเลยครับปี 2569 ลองไปฟังเขาเล่าเองดีกว่านะครับว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
แต่บริการดีนะคะ อันนี้บริการดีอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเรื่องคุณหมออะค่ะ
ครับ
ด้วยความที่คนไข้เยอะแล้วคุณหมอมีจำกัด ส่วนคุณหมออีกท่านหนึ่งเห็นเขาบอกว่า ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศมั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ทีเนี้ยคิวนัดของตินน่ะ
ครับ
จะเป็นประมาณช่วงเดือนมีนาคมของปี69เลยอะค่ะ
โอ้โหไปปี69เลยเหรอครับเนี่ยก็แปลว่าปีนี้ทั้งปีจะไม่ได้เจอหมอเลยเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ แต่ คือทีเนี้ยตินก็เลยบอกว่างั้นขอเอกสารส่งตัวไปรักษาต่อ ที่นัดเดิมได้ไหมของโรงพยาบาลราชวิถี เขาบอกว่าอ๋อไม่สามารถออกใบส่งตัวให้ได้เลยค่ะ แต่ บอกคุณหมอได้ไหมคะว่าถ้ามีการจัดยาเนี่ย ขอมารับยาที่สิทธิประกันสังคมโรงพยาบาลกลางได้ไหม ถูกต้องค่ะ ก็คือเสียเงินสดไป
ในที่สุดผู้ประกันตนคนนี้ก็ต้องเสียเงินเองนะครับนี่คือระบบการส่งต่อในส่วนของประกันสังคมก็อาจจะเป็นจุดด้อยจุดหนึ่งเมื่อเทียบกับบัตรทองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าย้ำอีกทีว่าจ่ายไปทุกเดือนแต่ว่าพอถึงเวลาต้องรักษาโรคกลับจะต้องมีการจ่ายเพิ่มนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากๆเลยนะครับในสำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตนอยู่ในระบบประกันสังคมและพยายามจะจี้เรื่องนี้ให้บอร์ดประกันสังคมได้มีการแก้ไขครับในขณะเดียวกันถ้าเราไปถามเรื่องนี้นะครับกับตัวแทนสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานก็บอกว่าปัญหาของผู้ประกันตนเนี่ยเจอทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชน อันเนื่องมาจากสาเหตุที่ว่าโรงพยาบาลรัฐเองแม้ว่าจะไม่ได้คิดเรื่องกำไรขาดทุนแต่ก็จำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมต้นทุนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาวะโรงพยาบาลขาดทุนเงินบำรุงติดลบในขณะเดียวกันโรงพยาบาลเอกชนถึงแม้ว่าจะมีทรัพยากรมากมายนะครับแต่ว่าก็ต้องนึกถึงกำไรขาดทุนเหมือนกันเพราะว่าการรักษาคนไข้ของโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้ทำการกุศลนะครับเป็นธุรกิจเรื่องนี้ก็เลยมาตกที่คุณหมอที่นั่งตรวจผู้ประกันตนอยู่หน้างานเนี่ยครับเวลาเจอเคสที่ต้องสั่งจ่ายที่ต้องจ่ายยาเพิ่มเนี่ยคิดหนักเลยครับลองไปฟังนะครับว่าตัวแทนแพทย์เขาสะท้อนเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
สุดท้ายมันก็เป็นตัวบีบให้โรงพยาบาลเนี่ยต้องพยายามควบคุมค่าใช้จ่าย เขาก็จะมาบีบกับหมอเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็มีวิธีบีบหลายอย่างว่าจำกัดการส่งแลบการส่งภาพจำกัดการให้ยาบางอัน
อืม ครับ
อันนี้ก็จะมองจากมุมมองผู้บริหาร
อืมอืมครับ
ซึ่งถ้ามองจากมุมมองของหมอกับคนไข้เนี่ย หมอก็อยากจะตรวจคนไข้ให้ละเอียดและให้ยาที่ดีที่สุด ถูกไหมครับ
ครับ
มันก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างคนที่ทำงานข้างล่าง คนไข้แล้วก็ผู้บริหารที่ต้องควบคุม
อืม
โค้สค่าใช้จ่าย สิทธิพื้นฐานประกันสังคมเนี่ยตามหลักเนี่ยมันควรจะอ้างอิงตามสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานของ30 บาทเนาะเรื่องยา แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนลองไปอ่านในทวิตเตอร์อ่ะคนก็จะเห็นบุคลากรมาบ่นว่า ใน practice จริงๆอ่ะมันโดนจำกัด เรื่องการให้ยาอะไรแบบนี้ ซึ่งประกันสังคมหลายๆครั้งให้ได้ไม่เท่า30 บาทครับ
อ๋อเหรอครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับคุณบุษรินก็คือว่าประกันสังคมกลายเป็นสิทธิรักษาพยาบาลที่ด้อยกว่า30
ค่ะ
บาทหลายคนพูดตรงกันแล้วนะครับคนไข้ก็พูดคนหมอก็พูดมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
จริงๆบอร์ดประกันสังคมที่เพิ่งจะเลือกตั้งเข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นบอร์ดที่บอกว่าเป็นประกันสังคมทีมประกันสังคมก้าวหน้าที่เพิ่งจะเข้าไปทำงานอยู่ในบอร์ดประกันสังคมเขาไปเจอต่อครับ
อืม
อันนี้ก็คือคุณอาจารย์สัทธรัมเนี่ยเขาบอกกับทีมข่าวไทย PBS เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็พยายามนะครับที่จะยกระดับสิทธิในการรักษาพยาบาลแต่อำนาจในการปรับเปลี่ยนสวัสดิการในการรักษามันถูกกักไว้ที่บอร์ดแพทย์ครับ
ค่ะ
คือในสำนักงานประกันสังคมจะมีสิ่งที่เรียกว่าบอร์ดแพทย์ซ่อนอยู่อีกนะฮะซึ่งบอร์ดนี้เนี่ยแต่งตั้งโดยรัฐมนตรีนะครับไม่มีการเปิดเผยชื่อด้วย
อืม อืม
ว่ามีใครบ้างอยู่ในบอร์ดนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความลึกลับยากต่อการตรวจสอบและนี่ก็จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมบอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้งไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาบริการทางการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพลองไปฟังอาจารย์สัทธรัมพูดเรื่องนี้ชัดๆกันอีกสักครั้งครับ
พูดง่ายๆคืออำนาจทางพฤตินัยเยอะ แต่ว่าอำนาจการที่ประชาชนจะก้าวเข้ามาตรวจสอบเนี่ย ค่อนข้างจำกัดมากเลย
ครับ
นะครับฉะนั้นคิดว่าในส่วนสำคัญเนาะสิ่งที่จะผลักดันคือ
ครับ
การทำงานของบอร์ดแพทย์เนี่ยเราก็จะผลักดันให้มัน integrate หรือว่าเชื่อมโยงผูกมัดกับประชาชนมากขึ้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดคำถามอะไรต่างๆตามมาเพราะว่าผมเรียนตามตรงเลยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการ complain สถิติการ complain ของผู้ประกันตน ที่เกี่ยวข้องกับการบริการของประกันสังคมนะครับ 70% คือเรื่องการบริการด้านการแพทย์ นะครับไอ้เรื่องที่ บอร์ดใหญ่ดูเนี่ยเรื่อง การเบิกการว่างงานการดูแล เรื่องอะไรต่างๆบางต่างๆเนี่ยเรื่อง service พวกนี้คนไม่ค่อยมีปัญหาหรอกคือเบิกแล้วก็ได้แต่ว่าเรื่องทางการแพทย์เนี่ย 60-70% ของการ complain อันนี้คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
พอฟังแบบนี้ที่ฉันจำได้แล้วช่วงก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องของทันตกรรมนะอาจารย์ก็เคยมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าอยากจะยกระดับแต่ก็ยังทำไม่ได้สักที
ครับ
ก็เพิ่งมาเข้าใจนี่แหละค่ะคุณวชิรวิทย์มันก็ติดอยู่ที่บอร์ดแพทย์แต่ว่าฟังดูมันไม่น่าจะย้อนแย้งกันขนาดนี้เพราะว่าบอร์ดแพทย์ก็น่าจะส่งเสริมเรื่องของการให้มีสิทธิ์มากขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิครับอันนี้เป็นคำถามนี้จะตอบได้ต่อเมื่ออะไรรู้ไหมฮะต่อเมื่อมีการเปิดเผยรายชื่อ
อือฮึ
ของบอร์ดแพทย์ประกันสังคมออกมาว่ามีใครบ้างถ้าเปิดเผยชื่อออกมาเนี่ยเราจะได้ไปสัมภาษณ์ไงครับว่าทำไมคิดแบบนี้แล้วจะทำแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ก็จะดีกว่ามันก็จะเป็นการตรวจสอบและโปร่งใสมากขึ้นครับ
อืม ค่ะคงต้องไปดูอีก step หนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ตอนนี้ก็คือว่าแล้วถ้ายกระดับขึ้นมาได้จริงๆสิทธิ์บัตรทองกับประกันสังคมนี้มันจะต่างกันยังไงล่ะคะ
ครับ มาดูเลยดีกว่าครับว่าประกันสังคมเนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับบัตรทองมีอะไรบ้างเทียบกันเลยนะครับตอนนี้การเข้ารับบริการเนี่ยประกันสังคมคุณบุษรินถ้าเป็นผู้ประกันตนจะไปได้ถ้าป่วยนะฮะจะไปได้แค่เฉพาะโรงพยาบาลคู่สัญญาเปลี่ยนได้แค่ปีละครั้งแต่ว่าบัตรทองเนี่ยอย่างที่เราทำกันมาหลายรอบแล้วนะฮะรักษาทุกที่ต่อให้ตอนนี้ยังมีปัญหาก็เถอะแต่ว่าก็ยังสามารถรักษาทุกที่ในหน่วยบริการปฐมภูมิการส่งต่อเนี่ยจริงๆประกันสังคมก็ส่งได้แต่ก็จะไม่ส่งเพราะว่าถ้าเขารักษาจบได้เงินก็อยู่ที่เขาใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าบัตรทองก็ต้องใช้ใบส่งตัวร้านยาใกล้บ้านชัดเจนมากเลยประกันสังคมยังไม่มีสิทธิ์นี้นะครับบัตรทองเนี่ยรับยาฟรีร้านยาใกล้บ้านมีอยู่แล้วทันตกรรมอย่างที่คุณนุ่นบอกไปเมื่อสักครู่ประกันสังคมจำกัดวงเงินนะครับ900
ค่ะ อืม
บาทต่อปีแต่ว่าบัตรทองให้ทำปีละ3 ครั้งไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับมาดูกันต่อนะครับ
อืม
อีกเพจหนึ่งนะครับอีกเพจหนึ่งสิทธิประโยชน์เนี่ยการคลอดบุตรผมเพิ่งรู้นะครับเหมาจ่าย 15,000 บาทต่อครั้งตอนนี้จะเพิ่มละ
อืม
เป็น 20,000 แต่ว่าบัตรทองไม่กำหนดนะครับการรักษามะเร็งประกันสังคมเฉพาะโรงพยาบาลคู่สัญญาบัตรทองมี
อืม
Cancer Anywhere นะครับรักษามะเร็งทุกที่การดูแลระยะท้ายเนี่ยคนติดบ้านติดเตียงแน่นอนไปโรงพยาบาลไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นประกันสังคมก็ยังเฉพาะอยู่กับโรงพยาบาลคู่สัญญาบัตรทองเนี่ยก็ยังมีสหวิชาชีพชุมชนเข้าไปดูแลนะครับนี่คือความต่างครับในเรื่องนี้ครับทำให้เราต้องไปดูนะครับสำรวจดูว่าในโรงพยาบาลที่เขามีคลินิกประกันสังคมเนี่ยเขาจะบริหารอย่างไรให้ถูกใจผู้ประกันตนเขาตระหนักดีนะครับผู้บริหารโรงพยาบาลรู้ดีว่าผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนก็มีความตั้งใจเลยครับที่จะทำให้สิทธิประโยชน์เนี่ยเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนมากขึ้นลองไปดูตัวอย่างนี้ครับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ในกรุงเทพมหานครว่าเขาทำอย่างไรและมีข้อเสนอเรื่องนี้อย่างไรครับ
ค่ะ
มีอาการเจ็บคอไอเป็นไข้ทำให้ผู้ประกันตนคนนี้ต้องลางานมาหาหมอที่คลินิกประกันสังคมโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เราสังเกตดูหมอใช้เวลาตรวจประมาณ5นาทีคนไข้คนนี้ก็เดินออกมารอรับยา แม้คนไข้สิทธิประกันสังคมจะมีจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับคนไข้สิทธิบัตรทองแต่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์กรุงเทพมหานครก็แบ่งพื้นที่บางส่วนของโรงพยาบาลเปิดเป็นคลินิกประกันสังคมโดยเฉพาะเพื่อลดระยะเวลารอคิวและอำนวยความสะดวกให้มากขึ้น
คนไข้หลายส่วนเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับประกันตนเองคือช่วยรัฐอะเปลี่ยนจาก30 บาทเป็นประกันสังคมก็คือใช้งบรัฐลดลงอันนี้ครับผมก็ต้องเหมือนกับก็ต้องพยายาม balance ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมจะมีพื้นที่ที่ OPD เนี่ยให้ประกันสังคมเขาได้รับบริการที่ รวดเร็วแล้วก็แยก นะครับทีนี้เพื่อความสะดวกเนี่ยที่เนี่ยก็คือประกันสังคมเนี่ยสำหรับเจ็บป่วยทั่วไปเลยใช้ได้ตั้งแต่8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนส่วนฉุกเฉินก็24 ชั่วโมงอยู่แล้ว นะครับทีนี้วอร์ดหอผู้ป่วยก็เช่นกันอันนี้มันเป็นตัวหลักเกณฑ์ที่กองทุนเขาเขียนมา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ยอมรับว่าสัดส่วนผู้ใช้สิทธิประกันสังคมที่นี่แม้จะมีเพียง 15% แต่ก็ถือเป็นรายได้ของโรงพยาบาลมากกว่าบัตรทอง แต่ข้อจำกัดของประกันสังคมก็คือการส่งต่อผู้ป่วยซึ่งระบบบัตรทองจะสามารถส่งต่อโรงพยาบาลอื่นได้ง่ายกว่าขณะที่ผู้ประกันตนหลายคนมักเลือกโรงพยาบาลเอกชนในช่วงที่สุขภาพแข็งแรงแต่เมื่อเจ็บป่วยหนักกลับพบว่าจะเลือกเปลี่ยนโรงพยาบาลคู่สัญญามารักษาในโรงพยาบาลรัฐ
ผมพบคนไข้ที่เป็นมะเร็งเป็นโรคร้ายๆเนี่ย ตอนดีๆอยู่นะเลือกเอกชน พอคุณเป็นโรคร้ายๆเนี่ยมันก็มีบางกลุ่มที่ โรงพยาบาลเอกชนเขากล่อมหรือเขาไม่ส่งต่อ ก็กล่อมให้ย้ายมาโรงพยาบาลของรัฐเรา มาเกิดค่าใช้จ่ายภาครัฐเยอะมาก ซึ่งผมเนี่ยบางครั้งผมก็จะรู้สึกในผู้บริหารของรัฐเนี่ยผมรู้สึกแค่ไม่แฟร์ที่ว่าโอ้โหคุณไม่เคยเลือกเราเลยนะ มาถึงเกิดค่าใช้จ่ายมหาศาลเนี่ยคุณมาเลือกเราให้เราส่งต่อไปโรงเรียนแพทย์ บอกแล้วว่าคุณหมอของรัฐเนี่ยเขาใช้จรรยาบรรณผู้บริหารเนี่ยค้านเขาไม่ค่อยได้หรอก คือเขาจะส่งต่ออันพวกนี้เขาทำตามขั้นตอนแต่ว่าเรื่องเอกชนน่ะเขามีเรื่องประหยัดค่าใช้จ่ายหรือเปล่าต้องการกำไรอันนั้นผมคงไม่วิจารณ์เขาใช่อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาไม่ส่งต่อหรือเปล่า ถูกไหมครับถ้าคุณอยากไปคุณก็ เขาไปหัก OPD เขาไม่หัก OPD
นายแพทย์ภูริทัศน์มองว่าสิทธิ์ของผู้ประกันตนและบัตรทองมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ผู้ประกันตนก็มีข้อได้เปรียบด้านการเข้าถึงบริการเร็วขึ้นและสามารถรับยานอกบัญชีได้มากกว่า แต่ขณะเดียวกันบัตรทองก็มีความยืดหยุ่นในการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลอื่นมากกว่า เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ที่เป็นธรรมมากขึ้นเขาจึงเสนอตั้งคณะกรรมการที่มีตัวแทนผู้ประกันตนเข้าร่วมพิจารณานโยบายปรับปรุงระบบส่งต่อผู้ป่วยให้ผู้ประกันตนเข้าถึงการรักษาเฉพาะทางในโรงพยาบาลอื่นได้ง่ายขึ้นและเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาลรัฐโดยเห็นว่ารัฐควรลงทุนเพิ่มเพื่อรองรับผู้ประกันตนที่อาจย้ายเข้ามา
ทั้งหมดนี้คือตรงประเด็นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมติดตามรายการย้อนหลังตามช่องทางด้านล่างค่ะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ